นั่งเฮ็ดหยังแม่ทมอน
อีแม่สิแกงหน่อไม้ต้มหน่อไม้แกงพี่น้อง เลย ซื้อหน่อไม้
เท่าไรนี่
20,000มาแกง มา
หน่อไม้หยังแม่น
หน่อไม้บง หน่อไม้บง
หน่อไม้สดอยู่เนาะ
แกงหน่อไม้บง อ๊บ ต้มหน่อไม้แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ใส่เกลือมันจังจืดไว้
ต้มอันแกงหน่อไม้ฐานคนงานเจ้า ก่อปูนบ่แม่
แกงหน่อไม้สู่ลูกชายกิน
ลูกชายก่อหัวอยู่
แต่อยากแกงหน่อไม้ว่าอีแม่แกงหน่อไม้เด้อของอื่นเพิ่นว่าเลยซื้อหน่อไม้มาแกง
เตรียมแกงแล้วบ่แม่นี่
เออแกงแล้ว ตำข้าวเบื่อแกงหน่อไม้
ไปตำข้าวเบื่อแล้ว
ตำข้าวเบื่อแกงหน่อไม้
ใส่เครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว จะคือบ่ข้างซั่นน่ะ ข้าง นั่นเครื่องแกงเฮาเนาะอยู่พุ่น
แกงใส่ผักกะแยงเห็ดกระตุ้น เห็ดนางฟ้า ใส่ข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ย นี่ก็นาง
หาพดมัน พดแล้วพี่น้องต้องปลาแดกใส่ หอมปลาแดกแล้วบัดนี้ อุ๊ยบ่ได้กินหลายมื้อแล้วแกงหน่อไม้แซ่บแล้วบัดนี้
เอาปลาแดกใส่
เบิ่งแม่ครัว เหื่อย่อยเหื่อหยัง
แดดแท้เลยพี่น้องเอ้ยแดดแท้เลยเช้าตกแล้วก็แดด
แดดแท้ แดดฮ้อนได้อพี่น้อง เว้ยใบไม้จนบ่ติงบัดนี้
มีพัดลมบ่นี่
โพดโพพอแห้งแล้วเนาะอันนะก่อหัว หากะสิเทคานหอบซะก่อนจะก่อบาดเดียวนะพี่น้อง
ใส่แป้งนัว ใส่เห็ด เห็ดกระสุน มั่วซั่วพี่น้อง เฮ้ยบาดนี่ เพิ่งเราบ่ได้กินแกงหน่อไม้นี่
จะบอกพริกโดดใช่ไหม
บ่เผ็ด ไม่ใช่กัดดอกใส่ก็เสียซื่อๆ
ใช้จักหาหกหมากนะ
สิได้พริก บ่เผ็ดแล้ว แล้วเลย
แซ่บได้ไหม
แซ่บแล้วแล้วเลยพี่น้อง
โอ้ย เป้าตักกินแซ่บปะนี่ หอมแหละ
ซีม
หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ๊ยฮ้อน แซ่บ พอดีพี่น้องพอดี
มามาพี่น้องแกงหน่อไม้ ฮ้อนๆเลยนี่ มามามากินกัน
สบายดีมาเด้อกินข้าวตอนเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อหมดทุกผู้ทุกคนมาเด้อกินข้าวอยู่หมอนแกงหน่อไม้
สบายดีพี่น้องคิงค่ะ กินอิ่มแล้วนะพี่น้องเด้อ คิง สิไปกินน้ำก่อนเลยพี่น้องหิวน้ำพี่น้องฮ้อนไปกันนะพี่น้องเด้อ
สคิงเพิ่นบ่กินเพิ่นอิ่มอยู่เพิ่นบ่อยาก
สบายดีพี่น้องกินแกงกับไม้ฮ้อนเด้อ
กินข้าวมาแต่เฮือนแล้วเพิ่นบ่อยากสคิง
เฮ้ย พี่เอาแอบเข่ามาให้นะสาวอีกอันหนึ่งเหรอ
มาติบข้าวตัวหน่อยเอามาลูก ติบข้าวมาสองอันหมดแม่ไปสิญากันจบ
เดี๋ยวตุกน้ำตัวเดินว่างอยู่นี่
แล้วทำไมตอนเที่ยงเอาน้ำมาเพาะ
ตุกน้ำเนี่ยเอาไปให้
ตัวกระปูเมื่อวานนี้ เอาไปเย็นเมียนมากินกับแกงกันใหม่อีก แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ตัวกระปูก็แซ่บ
ไข่โมงกันเหรอ น้าสาเอ้ยใส่เลยเด้อ
นั่งอย่างเรื่องอยู่บ่ อ้าวเรื่องขอให้วันนี้เหรอ ขอให้เราออกขางเดียว เอาอีกขางหนึ่งเหรอ เพราะว่าพอดีสำนัก ถ้าใส่หัดได้มาได้หมู
มันคือมุนมาเพื่อ อะไร นะ
เฮ้ยอะไรวะฟ้าแต่โมงงามดีเนาะเราวะ แต่ของห่านถูกนะฮะ คักเรียนนี่นะนะคะแพงได้หรอวะโมง เอา
ใครล่ะ
เนาะ มันตัดโมงหายแล้วเจ้าของโมงแล้วแปลงโมงแล้ว ขักเนาะตัวนี้ขักกว่าของแม่อีกเนาะเรา
ยี่ห้อบีบี ยี่ห้อบีบี
นี่คือดอกแพงได้แล้วว่าโมง ไม่ถือได้แล้วว่า แพงกว่าตัวนี้แพงกว่าของข่อย
หากอยากนักไปเนี่ย
เขาบอกขาเขาไปเอาไอ้ขออย่าง
คือบอกเขาใส่ไหม
คือ
ไม่ได้ใช้มุงกระเสือเลยพี่น้องเอ้ย
คือจะใส่คือเพราะว่าซ้ำนี่พอดีแต่ว่ามันบ่หัดแขน
ใส่ไปใส่
มันบ่แม่นใส่โม่ง ใส่สายหนังเหรอใส่พอดีหัดแขนใส่หนัง ใส่โม่งไปนี่ใส่รวมๆ นี่
ขัวไข่อ้นขัวให้อ้ายกินมื้อเช้า ไข่แมงกิโล
ลืมฝึกมันไม่กิโลใส่ลืมมันห้อยใส่
แมงกิโลอยู่พี่
เอาใส่หันแล้ว
ไปทอดไข่ มานั่งกินบ่ลูก ทอดไข่ กินบ่แม่ป้อน มาได้ไหม
กินน้ำเหรอ
ไข่
เป็นทอดไข่
ทอดไข่
ดำคือเหลือง
ดำคือ ดำก็ยาแซ่บอยู่
แม่ก็ทอด ทอดไข่ดำ
เกิดมากับบริษัทนาฬิกาแพงๆ นี่จะเผื่อหรอกพี่น้องเอ้ย มีบุญวาสนาได้ใส่
ใส่ของเมืองนอก ใส่ของต่างประเทศ
เคยได้ของฝากตั้งแต่เกิดมาแล้ว มาได้น้ำนาซาลีนี่แหละ
แม่คือกัน พี่น้องทางพ่อเจ้าเต็มอยู่ต่างประเทศก็ เลยอึด เอาบ่เคยได้ใส่น้ำดอกพี่น้องเอ้ยพี่น้องทางผัวน่ะ เคยได้น้ำ เว้ากันคุยกันยังบ่ได้คุย
พี่น้องทางพ่อแม่น่ะอยู่เมืองนอกหลายคนอยู่
หลายอยู่รัฐแคลิฟอร์เนียหั่นเต็มพี่น้องทางพ่อแล้วคนน่ะ
มีแต่คนรวยๆ
เอาบ่เคยได้
บ่เคยได้คุยกัน
เคยให้ แต่พอเขาย่างเขาก็ผากให้แต่น้องเขา แต่ละ200 300 500 คันเอ้อน้องพาเงินมาให้กับอย่าใส่เด้อเงินข่อย แล้วก็ว่าในนั้นไอ้ซาสุว่าสอนดูคนเดียวเราคนตายเนาะกับคนเพิ่น เงินข่อยอย่าใส่เด้อแล้วก็ว่าในนั้นนะคะเฮ็ด
เพิ่นว่าพื้นพัวเพิ่นเด้อพี่น้องอันนี้
ว่าเพิ่นพูดว่านี่ฮะ ก็บ่ได้ใส่แล้วเพิ่นบ่ให้ใส่
มันมีพี่น้องเมืองนอกซอย โอ้ย คือสิแล้วแต่เฮิงอะไรเพื่อนกัน มันมีผู้ซอยพี่น้องเอ้ยอ้นก็หาตัวคนเดียว ได้ซำนี้แหละ
เฮาเว้าหันเจ้าก็ดึงลูกดึงเต้าไปเมืองนอกนะก็ว่ามีพี่น้องหลายพี่น้องเจ้าหลายฮะ ให้ลูกได้ไปแน่จากคนสองคนลงกับพ่อเพิ่น เด้อถ้าเอื้อยมาก่อนสิว่าลูกเอื้อย ไม่ได้ถ่าก่อนบ่ได้ไปจักคน บัดเข้ามาก็บ่ได้ลงมีหยัง มายามคุปีพี่น้องเราฮะมาคุปี มาเขากับเมื่อเฮือนแบบ อยู่บ้านเราพอแล้วบ่เคยมายามเฮือนแม่มอนจักเทื่อดอก มีแต่ฮู้ว่าพี่น้องมาแล้วก็พอเพิ่นเมื่อ มาหา
คือเขาเถอะมีใหม่มีมือเนาะก็ไอ้น้องซอย มันก็รวยขึ้นรวยขึ้นแล้วมันก็ซอย
คนนั้นมีผู้นู้นมีผู้นั้น มี เฮาเขาบ่มีไผให้ เดี๋ยวดีใจหลาย ที่ได้มาเฮ็ด YouTube นี่แต่กี้แต่ว่าท่านได้เฮ็ด YouTube นี่คิดว่าแม่มอนมีโตคนเดียวพี่น้อง คือบ่มีพี่บ่มีน้องเนี่ย พอสร้างช่อง YouTube ขึ้น มาเห็นมาอ่านเมืองคอมเมนต์พี่น้อง เฮ้ยมีคนหักหลายอยู่เด้เนาะว่ะ มีพี่มีน้องหักหลายอยู่เด้เนี่ย ดีใจว่ามีพี่มีน้อง ได้หมู่ได้ครูได้ลูกได้หลานทาง YouTube
มีคนโทรมาแอนเนาะ
มีคนโทรมาคุย
มาคุยมาแอนมาลม
มาแอนมาลมแต่ละมื้อแล้วก็หมู่โทรมา มีหมู่ อยู่เม็กอยู่นั่น
ลงมา
ได้หมู่คนลาวคือกันนี่แหละอยู่เยอรมัน แล้วก็ได้น้องฮัก อยู่อเมริกากับคนลาวคือกัน คุยกันทุกมื้อ แล้วก็น้องฮักอยู่อันโนเวย์อันนี้หันเป็นคนไทยเพิ่นอยู่จังหวัดจันทน์
แม่หลินเป็นแท้
อยู่เยอรมัน
แล้วก็คุยกัน แล้วก็ลูกฮักอยู่เยอรมันแล้วก็คุยกันทุกมื้อ ก็เลยมาได้ลูกมีได้มาได้ลูกมาได้น้องฮักมาได้ลูกฮัก มาได้หมู่ได้คู่ได้เสี่ยว อยู่ต่างประเทศดีใจเลยแม่มอน
งาน YouTube เนาะ
ย้อน YouTube ให้กำลังใจดีใจหลาย
YouTube นี่เห็นทั่วโลกเลยจ้ะ
โลกโซเชียลนี่คือว่าดีเด้ ไปมาดีไปนะนี่มาดีไปเฮาได้พี่ได้น้องได้ลูกได้หลาน นำมาเฮ็ด YouTube เนี่ย ดีใจมันก็ดีใจมีกำลังใจสู้ มีหยังก็เฮ็ดไปสิเนาะกินหยังกินได้สิให้พี่น้องเบิ่งได้นี่แหละ ซ้ำแม่มอนที่ สิเฮ็ดได้ ทำเพื่อทำแห้งแม่หมอนเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย กินแบบบ้านๆเฮาแต่พ่อแม่เฮาเลี้ยงเฮาก็ได้นี่แหละตะกี้ก็ได้ เลี้ยงลูกตะกี้ก็แบบนี้แหละ เพื่อลูกสิใหญ่ก็ กระสุกกระส้น
ค่อยเงินต้มหน่อไม้นะ หมอบักใหญ่หมอสัมพี่พี่น้อง สองมือเบิด ต้มหน่อไม้
แกงน้ำไม่เต็มหม้อบ่เหลือตะกี้ฮะ
เดือ
ลูกหลาย
พากันญาติกันกิน ปนกบปนปลาก็ใส่น้ำที่หลายๆใช่ไหมแม่
ใส่น้ำหลายๆปนกระปูก็ใส่น้ำหลายๆปนจิหล่อใส่น้ำหลายๆตะกี้ยันบ่อิ่ม
จำเขาจนบาน
เลี้ยงลูก
ของใส่น้ำน้อยค่ะเดี๋ยวแล้วบ่อิ่มแล้ว
กลางคืนมาไปการตักแตนแม่มอนน่ะ บ่ได้ย่านได้ไปคนเดียวเลยพี่น้อง พอเพิ่นเนี่ยหากินบ่เป็นใส่เบ็ดใส่ก้างก็บ่เป็นไปขุดกบขุดเขียดก็บ่เป็น เรื่องหากินบ่เป็นหยังจักอย่าง
พูดกับปูก็บ่พูด
ปูตัวหนึ่งก็บ่ตายย้อน
บ่พูดเป็นอยู่แต่ว่าเราบ่อยากเฮ็ด แบบคือแบบอันคือครอบครัวอีพ่อน่ะเราเป็นตระกูลที่ว่ามีเงินแน่นะแล้วก็อยากลดฐานะลงมาขุดกระปู
อ้าวโตมีเมียแบบนี้ก็ สู่ส้นครอบครัวโตหรือวะ
เฮ้ย
บ่อยากเฮ็ดจังซี่จะเฮ็ดเป็นบ่เป็นบ่จัก แต่ว่าเรื่องเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านเฮ็ดหยังอันนั้นนี่หันเป็นเนี่ยนะงามก็ได้เฮ็ดหยังละเอียดละออ
ทานของซันยังได้เนาะ
สารของสารติบข้าวติบน้ำก็โตเอาก็โตไว้หันเป็นโถนางมนนางอ้น
แล้วเราบ่ถนัดด้านขุดจิโร่กับปูนำเจ้าเนาะ
เรื่องเฮ็ดกินนี่ตำแจ่วก็แม่แต่ตำแจ่วก็บ่เป็น บ่เป็นเฮ็ดเลยเขาเมียบ่เฮ็ดให้กินบ่กินบ่ได้กิน
คือบ่ได้กินเลยแม่นบ่
ต้องเมียเฮ็ดให้กิน คนอื่นเฮ็ดก็บ่แซ่บบ่เท่าเมีย ถ้าเมียเฮ็ดให้กินคนอื่นแบ่งหยังมาให้เอ้ยเราบ่กินแท้ พอนางอ้นน่ะ บ่แซ่บแล้ววะ คือเจ้าเฮ็ด นั่น
บุรีได้
เอากัน15 ปีกับพ่อนางอ้น จะได้เลิกล่ากันจนได้ลูกผู้ที่7คือนางอ้น ลูกแรกมันเกิดมาแล้วเสีย แต่ต่อมาเท่าเบิ้ลลงมาหานางอ้น
เกือบมันเนาะ เกือบมันหลัดข่อยเนาะ
โอ้ยตอนนั้นคันแม่นว่าเพิ่นเฮ็ดมันให้เนี่ยอ้นบ่ได้เกิดซ้ำ
มันหลัดข่อยเหรอ
ตะกี้หั่น
ลำบากเลยอีแม่ทำมันหลัดอ้นไว้
บ่แม่นว่า
<laughs> แม่นบ่พี่น้อง
ไผสิเฮ็ดมันเพิ่นเฮ็ดให้บ่แม่นได้เด้อตะกี้นะ ต้องมีใบยั่งยืนจากพ่อบ้าน ว่าเจ้านี่นางนี่มีลูกหลายคนแท้บ่ ลูกหาหกคนแล้วเขาเฮ็ดมันให้ลูกสองสามคนเนี่ยเขาบ่เฮ็ดมันให้ตะกี้ค่ะ จนใบยั่งยืนใบพ่อบ้านจะได้เฮ็ดมันได้อ้นเนี่ย
คิงเอ้ย
จะได้เฮ็ดให้
คิงเอ้ย
เด้
เดี๋ยวนี้นี่ลูกสองสามคนก็เฮ็ดคุมื้อนี่ว่าแต่เจ้าอยากเฮ็ดเขาเฮ็ดให้โลดคุมื้อเนี่ย
ผู้เดียวก็เฮ็ด
ตะกี้นี่แม่แต่ยาคุมยังบ่ได้กิน ถ้าเป็นได้ยาคุม แม่ยังบ่ฮู้เลยเป็นได้ยาคุมบ่จัก
มีก็เอาออกได้เนาะคุณมื้อนี้
นะ อ่ะคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อติดตามคลิปหน้าเด้อหากเมื่อทุกคนที่ให้กำลังใจแม่มอนขอบใจหลายๆที่คอมเมนต์มาแต่สิ่งดีๆ ขอบใจหลายๆสบายดีบาย
ลาไปก่อนนะเพียงเด้อฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องลุงนาพาแม่หมอนเลยจะเด้อ ช่องสาวลาวบ่าวอีสานนำจ้าบ๊ายบาย